อ่ะทีนี้ครูได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแอมแปร์สวัสดีค่ะคุณครูค่ะเรียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไอ
น้องไอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้คุณครูมาช้านิดเดียว
<laughs>
ขอโทษนะคะ
อืม ดีครับ
สวัสดีค่ะใครชื่อแอมแปร์ยกมือขึ้น
ไหนใครชื่อแอมแปร์ยกมือขึ้นค่ะ
ยกมือ ยกมือขึ้น
ไหนใครชื่อน้องไอยกมือขึ
อ่าไหนใค้รชื่อน้องไอคะน้องไอยกมือขึ้นหน่อยลูกน้องไอ
น
คิดอยู่
เย
เก่ง้ มากๆเลยนะคะ
คิดอยู่เดี๋ยวทำ
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ
เรื่องอยู่
My Action My Action ก็คือกิริยาเอาน้องจันจ้าสวัสดีค่ะ
Action เจนจ้าสวัสดีค่ะ
โอเควันนี้มาดูเรื่อง กิริยาท่าทางของเราอ่าถ้าเด็กๆมีความสุขเด็กๆจะทำแบบไหนคะ อ่าถ้าน้องน้องน้องแอมแปร์มีความสุขน้องแปร์จะทำยังไงยิ้มไหมยิ้มหวานไหมคะ
ไปก่อนออกตามออก
ยิ้มหวา น
ไปฟัง
ถ้าน้องไอมี
ยิ้ม ยิ้มหวานอ่า
น้องไอ คะตบมือ ตบมือมีความสุข
เออไอ้แฟนตบมือ
อ้าว
อ่า
มาดูว่าน้องผู้ชายคนนี้ เขากำลังทำอะไรอยู่คะ
ทำอะไร
ฮ่าฮ่าฮ่า
เนี่ย
ฮ่าฮ่าเอาไหนลองทำตามเด็กผู้ชายสิคะฮ่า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 
ไม่ได้ งานน้องชอบใจน้องทำ
กิริยาวันนี้เด็ก
อ่า
เขากำลังทำอะไรคะ
เออดูดิ
น้องเอฟ
เนี่ยน้องขอเป็นไง
หัวเราะอยู่ ลาหัวเราะอ่าต่อไป
อ๋อ ได้ไหมรับ
คนนี้ล่ะน้องคนนี้เขากำลังทำอะไรคะ
น้อง เนี่ยที่ยินไปชอบเป็น
ยิ้มฮะยิ้มใช่ไหมน้องคนนี้ยิ้ม
โอ้ใช่ค่ะน้องไอเก่งมากฮือแบบนี้ใช่ไหมคะฮือ เขาร้อง
เป็นไรหรอ
ไห้
ร้องไห้
ใช่ร้องไห้
ร้องไห้
ร้องไห้
ใจ คร
แต่ร้องไห้นะ
น่ารักเลย อ่าแล้วน้องคนนี้ล่ะคะ เขากำลังทำอะไรอยู่
ได้ไม่พันกันลูก
คุณครูเสียงคุณครูค่อย
มี
ไม่ฟังนะคะคุณทำ
เก้าอี้สีเขียวแล้วก็ นั่งอยู่บนเก้าอี้เหมือนน้องไอตอนนี้เลยนั่ง sit sit นั่งนะคะอ้าวต่อไปแล้วเด็กผู้ชายคนนี้ล่ะอู้ตัวตรงเลยยืนตัวตรงเหมือนคุณครูเลย ยืน stand
แต้ม
stand อ่ะไหนเด็กๆลองยืนสิยืนสิคะ
ยื่น แนะนำ
ยืนคุณครูแหววยืนคุณครูแหววเลย
นี่หนู
ไม่บอกแต้ม
ขาขึ้นไป
แต่ยืนตัวตรงนะ
แพ้ แพ้
แล้วเด็กคนนี้ล่ะ
แล้วคุณครูจะว่าแล้วบอกตั้งแต่ลงค่ะครูว่า
ดีดีนะลูก
ทำอะไรคะ
ไม่ต้องดูเลยนะ
นั่งเรียบร้อย
ทำอะไรคะน้องไอ
เป็นผู้ดีเป็นนักเรียนนะคะ
น้องผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะ
พูดดังๆกูไม่ยิน
เป็น
run โอ้น้องเขา
ใครจะได้ยินพอร้องไห้เสียงดัง
อ่าแล้วเด็กคนนี้ล่ะใส่ผ้าอ้อมอยู่ก็ทำอะไรคะ เขากำลังทำอะไรคะ
เรื่องอย่าง
ฮะ
เราให้อย่างเดียวจ้ะ
เหมือนเด็กๆเลยเหมือนเด็กๆตอนตัวเล็กๆจิ๋
มันพอดไหม
วๆ baby baby
พอดกำลังคัน
เขาคลานใช่ไหมคะ
ฮัลโหล
คลาน crawl คลาน
นี่
คลาน
คัน
crawl พูดตามคุณครูน้องแอมแปร์เก่งมากคลาน เก่งมาก โอ้ แล้วเด็กคนนี้ล่ะ
ดูดูลูก
ดูได้
ไม่ใช่ครับ
เขามีดินสออยู่ในมือด้วย
ไม่ไปชอบไหมเนี่ย
กำลัง
กำลังกำลัง
เขียนใช่ไหม
ใช้อะไร ใช้ปากกาทำใช้ดินสอ
Write เขียน write โอ้ เก่งมาก
มันจะแจ๋ว
แล้วเด็กคนนี้ล่ะ สุดท้ายแล้ว เขากำลังทำอะไรคะ มีอะไรบ้างอยู่ที่นี่
กินข้าว
โอ้โหเก่งมาก
กินข้าวเก่งเยี่ยมเยี่ยมเลย
เก่งมากเยี่ยมเยี่ยมเลย น้องไอคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอะไรคะ
กินข้าวค่ะ
กินข้าว
กินข้าว
เก๋า
กินข้าวเก่งมากทุกคนเลย
เก๋า
เยี่ยมเยี่ยมเลย
อ่าคราวนี้เรามาเอ็กซ์ไซส์
ไม่
พยายาม
ดีกว่า
ไม่ดีลูกนั่งดีๆไม่ดีเอา
ใครง่วงใช่ไหม ไม่มีใครง่วง
ที่หลังก็เอาเก้าอี้ตัวนึง
เอ็กซ์ไซส์ก่อนนะยืน
อ่าเด็กๆยืนขึ้นค่ะ
ยืนขึ้นตามครูแหววนะคะ
หาอยู่เหมือนเดิมเลย
สาม
เท้าภาพ
จะบาจับ
อ่ะยืน
กัน
บ้างก่อน
เรามาตบมือกันใช่เลย
อ่าตบมือกัน
อืม
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands.
อืม
If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then your face will surely show it.
แต่ตัว สิ
If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, shout hooray, hooray!
ไม่พูดขอ
If you're happy and you know it, shout hooray, hooray! If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, shout hooray, hooray! If you're happy and you know it, do all three. Hooray! If you're happy and you know it, do all three. Hooray! If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, do all three. Hooray!
โอ้ เก่งมากเลย เก่งมากทุกคนเลย If you're happy and you know it, clap your hand.
You know, have your hand.
อ่าพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน
ตบมือ
อ่ะตบมือตามโบน้องเก่งมากค่ะ เก่งมากเลย เยี่ยมเยี่ยมเลยนะคะ
อืม
อ่าต่อไปคุณครู
สอนตบมือ
ตบมือ
มี
ขึ้นไปตบมือ
ลองตบมือเลย
เด็ก
เท้า
ไม่สนใจเลยนะอะไรอะไรกันนะ
แล้วคราวนี้นิทานเนี่ย ครูอยากจะให้เด็กๆสังเกตว่า เจ้าป๋องแปงมี animal อะไรบ้างที่เขาเก็บไว้ในขวดโหล
นะ แม่มันจะไปเรียนบ้างแหละ
พร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเล
ไม่
ย
นะ
ค่ะมีชื่อเรื่องว่า
สวนสัตว์ของป๋องแป๋ง
สวนสัตว์ของป่อง
ไม่รู้นะของแต่งจริง
เด็กชายป๋องแป๋งจับแมลงขังไว้ ชอบอกชอบใจ จับได้หลายพัน เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าในขวดโหลของป๋องแป๋งมีอะไรอยู่บ้างนะ
มีอะไรบ้างคะเยอะแยะเลยเด็กๆจำ
มีอะไร
ไว้ให้ดีๆนะคะ อ่านะนะ
มีอะไรลูกมีผีเสื้อใช่ไหม
คือหลายขาเดินหน้าอัศจรรย์ขาไม่พันกัน ไม่หวั่นจับมาอู้เจ้าป๋องแป๋งไปจับกิ้งกือมาใส่ถุงแล้วค่ะเด็กๆดูสิคะไม่กลัวกิ้งกือเลยป๋องแป๋งเนี่ย
โอ้ยจับอะไร
นั่งเล่นกับเต่าเห็นเต่ากินหญ้า เต่าน้อยเดินช้า รีบคว้าเต่าดำหูเจ้าป๋องแป๋งไปจับเต่าอีกแล้วค่ะ นี่
ตอน
ป๋องแป๋งเห็นนกตกน้ำหน้าขำ จับไม่ให้ช้ำนำมาใส่กรง โอ้เจ้าป๋องแป๋งไปจับนกตกนำ
ทุกอ้ย่าง
ฝูงมดตัวนิด เรียงชิดแถวตรงเดินได้ไม่หลงเข้ากรงมดแดงหูมีน้ำตาลมาล่อมดด้วยดูสิคะเจ้าแป๋งแป๋งนี่ฉลาดจริงๆเชียว นี่แน่ตัวอะไรนะจิ้งจกหางขาด
เอาไหม
โดนขวางหางแหว่งมือเบาไม่แรงแทงไป
อืม
What
ช่วยจิ้งจกด้วย
เมื่อคืนนี้ไม่เยอะสุด
เรา เก่งจังเลย
นะจิ้งจก
อะไรนะคะจำไว้
ขวด
ป๋องแป๋ง
ให้ดีๆนะคะ
เก็บใส่ขวดโหลเลย
ตัวจับใส่ ขังไว้ได้อวดภูมิใจยิ่งยวดตรวจตราเข้มแข็งอ๋อฉันชอบจังเลยดูสิแมลงเยอะแยะฉันจับได้ ป๋องแป๋งคิด
โอ้นี่ไง ที่ว่า
อืม
ว่าต่อว่าต่อ
มีอะไรบ้างนะโอ้ วันหนึ่งประตูห้องของป๋องแป๋งล็อกค่ะวันหนึ่งได้คิดประตูปิดแรงเหมือนใครมาแกล้งขังป๋องแป๋งไว้โอ้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยป๋องแป๋งเปิดประตูไม่
อืมเปิดประตูไม่ได้
ช่วยปองแปงช่วยด้วยช่วยด้วย
คิดตรองมองนึก
ขังโดนขังเหรอ
อืม
รู้สึกเสียใจ
โดนนักก็เลยโดนขังเลย
อืมฉันโดนขังในประตูเหมือนที่แมลงต่างๆ
เห็นไหม อืมจบ
ที่ฉันขังไว้ในขวดโหลเลยนี่นา
เพื่อนเพื่อนคุณครูไม่ไม่ไม่
โอ้พอป๋องแปงคิดได้ เปิดกรงเร็วไว
นะ
ปล่อยไปทุกตัว มีตัวไหนบ้างนะ หนึ่ง
อะไรคะ
สอง สาม สี่
ใครๆก็ไม่อยากโดนขัง
ห้า หกโอ้ หมดเลยค่ะ หมดแล้ว
อืม
เจ้าป๋องแปงนี่ไม่น่ารักเลยใช่ไหมคะ
จับแมลงมาขังไว้ดีไหมคะเด็ก
ไอ จะมาแรงมาขังไว้ดีไหมคะ
แสง แสงมัน
ๆไม่ดีเลย
ที่ไปแกล้งเขาใช่ไหม ไม่ดีเลย
เห็นไหม
เป็นหลับฟัง
จำได้ไหมคะปองแปงจับตัวอะไรมาบ้าง
อืม ฟัง
อ๋อจับตัวอะไรมาบ้างนะไหนลอง
ฟังมันดูดิ อืม
อ่า
ใครๆไม่อยากโดนขังไม่อยากโดนแกล้งนั่น
ไม่มีใครอยากเดินขังเลย เอาเดี๋ยวนะ
แต่ก็อยากแกล้งหรอก
โอ้โห อ่ะดูสิคะ อ่าเด็กๆจำได้ไหมคะ
กลัวไหม
ว่า
กลัวอะไรบ้าง
ป๋องแปง
คะ
ที่ครู
จับอะไรไว้ใน
อืม
คะ
ในขวดโหล
นี่หมา
หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองคะปองแปงจับอะไรไว้คะตัวแรก
แล้วก็คุยขัง
คะอันตัวอะไรคะตัวกิ้งอะไร
คุณครู
กิ้ง
คุณครูและคุณครู
อืม
<laughs> อ่ะไหนน้องแอมแปร์ลองบอกครูสิคะว่า จับอะไรไว้เอ่ย
อะไรแปลงจับอะไรเมื่อกี้
หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองนะ
จับ
นี่ใช่ไหม อะไร
ปองแปง
กิ้งกือ
โอ้
ตัวอะไรคะ
มีหลายขาเลยใช่ไหมคะเฉลยช่วย
จับใส่ขวดโหล
กิ้งกือ
จับใส่ขวดโหลไหม
หลายขาเลย
เย้
Millipede
ไปไหม
Millipede กิ้งกือโอ้มาก
กิ้งกือ
ไม่ไป
อ่ะต่อไป
อืมโต
ตัวลึกลึก
ไหนน้องไอลองบอกคุณครูสิคะว่า เจ้าป๋องแปงจับอะไร
คะจับอะไรไว้คะ
หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองคะ
อาจจะ
แปลงจับอะไรใส่
เนี่ยได้ฟังคุณครู
แฟนกับแปด
จับ จับเสือหรือจับ
จับ
จับ
แปงจับอะไรบ้าง
อะไรคะ มาค่ะ
จับ
เราโอเค
Tiger
ได้กับสาม
เสือหรือ
มันคานเองไป
เลย
จับอะไร
ให้อ่อน
น้องไอจำได้ไหมคะ
ไทเกอร์ อืม
สองอัน
ตอนตอนแปด
ไทเกอร์เออเออเจ็บเจ็บ
โอ้
<laughs>
นี่
นี่เฉลยเฉลย
นี่
อ่าเฉลยดูสิ
ไม่ใช่เหรอ
อะไรเอ่ยคลานช้าๆต้มเตี้ยมต้ม
ไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอ
อะไรคะชัด
เตี้ยม
คะ
ไม่ใช่
อะไรคะ
อันนี้
เต่าเฉลยจับ
เปล่า
เจ้า
turtle
อืมไปต่อ
turtle เต่า turtle
ทูโถ
โอ้
ทูโถ
รวมเตรียมช้ามากเลย
อ่า
ต่อไปชวิง
ใช่ เคย
แปงจับอะไรที่ตกน้ำคะ
อ่า
ตัวอะไรตกน้ำแล้วของแปงจับขึ้นมาขังคะ
อ่าหมายเลขหนึ่งคืออะไรคะไหนเด็กๆลองบอกครูสิคะหมายเลขหนึ่งคือ
อะไร
นก
นก bird
นกใช่ไหมคะ
bird
หมายเลขสองคืออะไรคะ
รู้
หมี
กูรู้
หมายเลขสองคือ ใช่หมาหรือเปล่านะ
เหมือนพี่มอส
พี่มอส
โคลา
ไม่
อันนี้อะไร
ไม่ใช่
ก็หลาพี่มอส
มีโคลา
bear พี่หม
โคีล่า
bear อ้าวเจ้าป๋องแปงจับอะไรมานะ
อืม
อะไรคะ
คุณครูครูแหววเฉลย
อะไรนะคะ
เรือเฉลย
ชวิง
ดึงอย่าดึงมันจะช็อต ดึงได้
รู้ แบบ
มันมันสายไฟจ้ะ
อะไร
bird อ่า
เห็นไหมคะเบอร์
bird นก นก เจ้าป๋องแปงจับนกมาค่ะ bird
มาดู
อ๋อ
มัน
ต่อไป
มาดูก่อน
เอ้า มีตั้งสามตัวเนี่ย
อ่ะ อ่ะจับอะไร
เจ้าป๋องแปงไม่ได้จับอะไรมาคะ ไม่มีสัตว์ตัวไหนที่เจ้าป๋องแปงจับมา
ค่ะ
ที่เจ้าเจ้าป๋องแปงจับมาขังไว้
อันไหนไม่ได้จับมา
เอ๊ะมดมีไหมนะ
ตองแปด
มดก็มี
สองแปด
ช้างไหมช้าง
อันไหนที่อยู่ในขวดไม่ได้เพราะขวดมันอันเล็กจิ๋วไงคะ
ตานิดนิด
ช้างใหญ่
สัตว์ตัวไหนตัวใหญ่
สัตว์ตัวไหนตัวใหญ่ๆคะ
ๆอืม
ทางลิน
elephant
อะไรใหญ่ที่สุด
อะไรคะใหญ่ที่สุด นี่น้องตัวไหนอะไรใหญ่
เยอะอะไร
ในมด ant
อากาศหรอก
คุณครูถามว่าอันไหนใหญ่สุด
ๆนะ
อันไหนใหญ่สุด
สัตว์ตัวไหนใหญ่สุดคะ
อันนี้หลายชุด
อะไรหรอ
โอ้โหเก่งมาก
อันนี้ใหญ่สุดว้าเก่ง
อ่า ตัวนี้ก็คือ
เขาเรียกคืออะไรคะใหญ่สุดตอบดังๆเลยค่ะ
ไม่เป็น บอกตอบเลย
เรียกว่าอะไรคะ
ก็จริง
ตัวอะไรคะ
ใหญ่สุดเลยหน่อย
elephant
ไหนน้องแอมแปร์ช่วยบอกครูหน่อยเร็วอ๋อ
จริงผิด
หนูบอกพูดดิ ชื่ออะไร เนี่ย
ไม่รู้ดิ้งดิ้ง
โอ้โห
อะไร
eleven eleven ช้าง
Elephant ช้าง
ช้างน้อยใช่ไหมคะ
elephant อะไร
ช้างมันร้องยังไง
ดิ้ง
ช้างมันร้องยังไงคะแปร๊ด
ช้าง
ค่ะ
ใช่ไหม แปร๊ดแปร๊ด โอ้ใช่
เป็น
แต่นะ
ค่ะเก่งมากเลย ต่อไป เจ้าป๋องแปงจับแมลงตัวไหนมา
คะแนน
ตรงนี้
ระหว่าง
ใหญ่
จริง
หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสอง
อันนี้อันนี้แหละ
หมายเลขสองหรือหมายเลขหนึ่ง
นะเนี่ยเหรอ
เลขคะ
อะไรมาขังไว้คะเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ
ladybug นั่นใช่ไหม
เออ
อืม
แต่
หมายเลขหนึ่งก็คือ
อันนี้ butterfly
แมลงเต่าทอง
ไม่มา
Ladybug และมาหมายเลขสองอะไรนะ จำได้ไหมคะผีเสื้อเรียกว่าอะไร
butterfly
อันนี้ชุกความไหม ชุกความไหม
ค่ะ
ของเปลี่ยน
Butterfly
อ้าวผีเสื้อ
อันไหนขายแล้วอันไหน
เนี่ย
อันไหนทำ
Butterfly
อ่า
ขาดนี่ที่ทำขาด
สอน ฟังครูสอน
ของแปงจับอะไรมาขังไว้ในขวดนะคะเอาดู
Ladybugs or butterfly?
อะไรแวบๆ
ลิลลี่บัก
Ladybug <laughs>
ใช่ butterfly
เล่นที่มา
เก่งมากเลย เฉลยชวิง
เออ
แมลงเต่าทอง Ladybug กับผีเสื้อ
อ้าวเหรอ
ตุ๊กตา
Butterfly ถูกปองแปงจับมาทั้งคู่เลย
<laughs>
<laughs> โอ้เก่งมากเลย
อ่าเยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเลยนะคะ
อ่ะแท็กมือหน่อยเก่งมาก
โอ้ย
นี่บัก
ไปฟังครูก่อนไปฟังครูก่อน
Ladybug เลยกับ Butterfly
ไปฟัง Ladybug กับ butterfly ไป
อ่ะ คุณครูมี มีมีอะไรมาให้เด็กดูด้วย อ่ามีอะไรมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ
ไม่มันบอกว่า
ดูดิ
สามรูปสามรูปด้วยกัน หนึ่ง
แอบดูดูลูก
สอง
รูปอะไรคะ
ใครขับรถคะ ใครขับรถ พี่อะไร พี่
อะไรคะ
เหมือนหมาไหมคะ
พี่หนามบ็อก
Dog พี่หมา
ดอก
ต้องมา
dog แล้วก็ขับรถตำรวจ police car
ไงมา
police car
ไป
อืม
ยายมา
หมา
ก็
ขับรถตำรวจ
มา
police car อ้าว ต่อไป รถ ปี๊ปา
นะ
บอก
รถอะไรเอ่ย รถอะไรคะ
ลูก
เฮ้ยมัม
รถอะไรคะ
รถอะไรคะ
รถอะไรต้องสัญลักษณ์
งาน
รถปีปอ
เวลา
สันตาลัก
เวลาต้องไปโรงพยาบาล
อะไรคะ
รถพยา
รถอะไร
รถพยาบาล ambulance
Ambulance
แล้วก็มีใครขับรถ
รถพยาบาลหรือเปล่าค่ะ
อ่า
มีใครขับรถ ambulance อยู่คะ ใครคะ
ดำ
ค่ะ
ดำดำ
พี่อะไรเอ่ย มีขอบตาดำๆ
ค่ะ
ใช่ เนี่ย
แพนด้า
มี
ใช่
แพนด้าขับรถ
มีแพนด้า
มีพินด้าขับรถแดงแดง
ambulance ขับรถแดง
อ่า
แดงแดงขาวขาว
แดง
ใช่แดงขาวแดง
ร้องปี๊ปอปี๊ปอ
ที่ไปแล้วหมด
สุดท้ายแล้ว
เออ
สุดท้ายแล้ว หมีโคอาล่า
หมีโคอาล่า
ที่หมีโคอาล่านั่งอยู่บน
อยู่บนอะไร
วันอะไร
เออ
บนอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมคะ
ที่
ลำเสือ
ที่ครูแหววเคยพาประดิษฐ์อะ
ที่มันลอยอยู่บนฟ้า
จำได้ไหมคะ
เนี่ยที่มันลอยอยู่บน
ทำไม่ได้
จำไม่ได้เหรอมันจะ
จำไม่ได้เขาเรียกว่า
คล้ายลูกโป่งเลยแล้วก็มีกระเช้าอยู่ข้างล่าง
เรียกอะไร
ใช่ ตอนเช้าสบู่ตอนเช้า
ใช่ไหมคะโอ้เหมือนรองเท้าเลย
ใช่ ตอนเช้า
ที่ที่เป่าลูกโป่งไหมเป่า
ค่ะ อ๋อ
นี่ที่คุณแหววพาทำค่ะ
ลูกโป่ง
อันนี้คือคือสีอะไรคะสีอะไรคะน้องน้องแอมแปร์สีอะไรคะ
นี่
สีชมพู
โอ้สีชมพูเก่งมากเลย
อ่า
นี่ เย่เย่อะตบมืออ่ะน้องไอคะ น้องไอคะ อันนี้เขาเรียกว่า บอลลูน จำได้ไหมเอ่ยบอลลูน
เนี่ยนะ บอกว่าบอลลูน
จำได้ไหมคะ
จำได้ไหม
บอลลูน
ลูก
โอ้บอลลูนพูดตามคุณครู
อืมที่เป่า
บอลลู
สิคะ
ลูกโป่งแล้ว
น
บอลล
ก็ห้อยห้อูยสายลงมามีตะกร้าข้างล่าง
น เก่งมากทุกคนเลยเก่งมากทุกคนเลยนะคะตบมือให้ตัวเอง
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเล
เยี่ยมเยี่ยมเล
อะไร
ย
ย
อะไรสองคน
น้องคิน
ของคุณ
เยี่ยมมากเลยโอ้วันนี้คุณครูต้องขอบคุณเด็กๆทุกคนเลยนะคะขอบคุณนะคะน้องแอม
ขอบคุณนะค
ว่าจบแล้วคือ
แปร์
ะ
เวลา
มากค่ะน้องจันเจ้าขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณเจ้าขอบคุณมากค่ะ
คุณค่ะ
ค่ะ
น้องคีน
จะสิ้น น้องคินเอาน้องคินหายไปไหนเนาะเมื่อกี้ได้เห็นแงแงอืมร้องไห้
อะไรนะ
แล้ว
cry not cry ไม่ร้องไห้นะคะไม่ร้องไห้นะคนเก่งนะคะ
ไป
สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอโทษด้วยนะคะมาช้าไปนิดเดียว
เราวันนี้
<laughs> แล้วก็ ไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้ว Happy New Year คุณครูอยากมอบของขวัญให้เด็กๆทุกคนเลย
ก็ถึงวันปีใหม่เย้
แล้วก็
สามเลย ปีนี้เกียร์
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่
ขอขอให้เด็กๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ยกมือเลย ยกมือ
แข็งแรงแข็งแรงมีความสุขเป็นคนดีเป็นคนน่ารักเป็นคนเก่งของคุณพ่อคุณแม่นะ
อ่า อ่า เพียงของ
ขอบคุณหมด
คะ
แล้วยกมือพนมครูยังอวยพรยังไม่หมดเลยยกมือ
สวัสดีค่ะน้องไอ
สวัสดี
ไหว้ลูก
แล้วเท้าลง
สวัสดีค่
ครู
ค่ะ
ะ แล้วเดี๋ยวไปฟังเพลงก่อนแล้วก็ไปเอ็กซ์ไซส์จบ
อ่า
ขอให้คุณครูมีความสุขนะคะบอกนี่
เพลงแล้วเดี๋ยวเรามาลากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มาดู อยากมาดู
คุณครูมีความสุขค่ะ
ดูนี่
อ่ะเปิดแล้ว
เนี่ย จะดูวิชา
Bye bye to this year. Hello, hello, new year. Happy, happy new year. Do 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 Do.
Baby shark doo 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 doo. Baby shark doo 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 doo. Baby shark doo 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 doo. Baby shark.
Mommy shark doo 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 doo. Mommy shark doo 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 doo. Mommy shark doo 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 doo. Mommy shark.
Daddy shark doo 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 doo. Daddy shark doo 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 doo. Daddy shark doo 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 doo. Daddy shark.
Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark.
Grandpa shark doo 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 doo. Grandpa shark doo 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 doo. Grandpa shark doo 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 doo. Grandpa shark.
Bye bye to this year. Hello, hello, new year. Happy, happy new year. Do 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 do. Five, four, three, two, one. Happy New Year! Baby shark.
Happy New Year.
Mommy shark. I wish you all the success. Daddy shark.
I wish you great health.
Grandma shark. I wish you joy and happiness. Grandpa shark.
I wish you the best for the new year.
Do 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 do. Happy New Year!
จบแล้วที่นิวยอร์ก
Happy New Year ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ น้องแอมแปร์ขอบคุณมากค่ะ น้องจันจ้า สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ขอบคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ด้วยนะคะ
น้อง
สวัสดีปีใหม่ครับ
Don't cry.
บาย
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ